ดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับ Writer Tip ค่ะ คำถามก็คือ
พี่การเคยเขียนฉาก 18 NC 18 บวกไหมครับ ถ้าเคยแล้วพี่สามารถบรรยายออกมาให้คนเห็นภาพได้ยังไงหรอครับ
เขียนแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่านิยายรักส่วนของภาคอย่างนิยายของพี่จะแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือจะเป็นนิยายรักทั่วไป นิยายรักที่แบบเหมือนคล้ายเป็นแนวแบบเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคน ก็อย่างเช่นกระพริบการหัวใจยิงฟัน Until You อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่บีก็ถ่ายอินหน้าปกนะ
อืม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 
พวกเนี้ยก็จะเน้นเส้นเรื่อง เน้นความสัมพันธ์ตัวละคร เน้นการพัฒนาความสัมพันธ์
อืม
ก็จะมีฉาก NC นิดหน่อยที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรักในเชิงความรักเนาะอันนี้ก็ง่ายแหละไม่ได้
ไม่ได้บรรยายชัดเจน
แต่ความยากมันก็จะเป็นหนักที่การทำพล็อตเรื่อง การทำเส้นเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นนิยายแนวแบบ มีไม่ได้แนวผู้ใหญ่เป็น erotic โรแมนติก คือเป็น erotic อะไรก็จะประกอบด้วยซินเดอเรลล่า 3225 Red Invitation ขอโทษ
เรด เอ้ย
AK Collection Red Shade Blue Shade Love Basket List อย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่ง Just in Red Hold Me Tight เนี่ยก็ถือว่าเป็น 18 บวกเหมือนกัน เพราะมีฉาก NC เนาะคำถามของพี่เหรอ
ว่าทำยังไงให้บรรยายให้คนอ่านเห็นภาพ
ว่าทำยังไงถึงทำ คือพี่คิดว่ามันขึ้นอยู่กับ mindset ของนักเขียนก่อนเลย คือพี่อ่ะเป็นคนที่ชัดเจนในการเขียนนิยายอยู่แล้วว่าเราเขียนนิยายอะไร ซึ่งถ้าพี่เขียนนิยายวรรณกรรมเยาวชน พี่ก็จะ strict เรื่องของการใช้ภาษา การใช้คำสุภาพ มารยาททางสังคมมาก เพราะว่าอ่านหนังสือเรื่องนั้นเป็นกลุ่มนักอ่านของเด็ก พี่เขียนให้เด็กอ่าน เพราะฉะนั้นพี่ต้องรับผิดชอบต่อสื่อที่พี่ผลิตออกไป
อือหือ
ในขณะเดียวกันถ้าพี่เขียนนิยายรักแบบนิยายรักแนว professional เนี่ยพี่ต้องการจะนำเสนอเรื่องของ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ของตัวละคร ความเป็นอาชีพของทันตแพทย์ดังนั้นพี่ก็ต้องให้ความสำคัญกับจรรยาบรรณให้ความสำคัญกับความเป็นจริง ที่ไม่ได้โอเวอร์และไม่ได้บวกหรือลบมากเกินไป เพื่อจะแสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของวิชาชีพนี้
อือหือ
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องนิยายรักที่เป็นรักจริงๆ ซึ่งก็ต้องการความครบวงของความสัมพันธ์ เจอกันคบกันมีความสัมพันธ์จะหย่าร้างหรือไม่หย่าร้างก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหม
อืม
ทีนี้เรื่องบนเตียงเนี่ยก็เป็นเรื่องของสิ่งหนึ่งที่เป็นกิจกรรมหนึ่ง ถ้าเปรียบกับพี่เปรียบกิจกรรม NC ว่ามันเป็นคือฉากแอคชั่นของนิยายรัก
อือหือ
คือถ้าเป็นแฟนตาซีมันมีฉากแอคชั่นมีฉากพีคสู้ซันฟันฟันคออะไรก็ว่าไปแต่นิยายรักอะ เรื่องบนเตียงเนี่ยถือเป็นฉากแอคชั่นของเขา
เออ
พี่ก็ treat มันว่าเป็นฉากแอคชั่นเลย พี่ก็ไปศึกษา คือก็ต้องดู AV อะค่ะ ก็ใช่ คือ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย หลักการของเราเราต้องคิดก่อนว่าเราตีความเรื่องบนเตียงของคู่รักที่เราจะเขียนเป็นยังไง
อือหือ
พี่ตีความว่า make love ไม่ใช่ sex ความว่า make love ก็คือทำรักอะน้อง คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าการ make love ของคนเรามันมีหลายประเภทหลายหลายระดับหลายยังไง ก็รักก็ไปศึกษาเอาแต่พอดีไม่ได้หมกมุ่นนะคะ ก็คือศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มมานั่งจัดลำดับความคิด เพราะอย่างที่บอกคือพอพี่ treat ว่ามันเป็นฉากแอคชั่น
ฉากแอคชั่น
พี่ก็ต้อง treat ว่ามันเป็นซีนอะว่าโอเค มันจะต้องเริ่มจาก A B C D E เราไปยังไง และแต่ละซีนเนี่ย คนนักเขียนหลาย ๆ คนอธิบายยังไง ก็ต้องอ่านงานเขียนแนวนั้น ไม่มีทางเลยที่น้องจะเขียนนิยายแนวนั้นแล้วไม่อ่านแนวนั้น
อืม
น้องจะเขียนมโนภาพแบบฉันมาเป็นอัจฉริยภาพแบบมโนนิธิขึ้นมาแบบว่าแบบรู้ตื่นรู้ขึ้นมาว่าเขียนได้มันไม่มีทางไปได้เราก็ต้องศึกษาผลงานของนักเขียนหลายๆท่านแล้วก็ลองหาจับคู่จับ action ที่มันเหมาะกับเราอย่างหนึ่งที่พี่ค้นพบก็คือการเขียนฉาก NC ของนักเขียนทุกคนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจิตใต้สำนึกของนักเขียนคนนั้นด้วยว่ารับได้แค่ไหนฉากบาง NC มีหลายระดับมีหลายเลเวลมีหลายความลึกซึ้งและความรุนแรง
อืม
นักเขียนคนนั้นรับได้แค่ไหนก็จะไม่สามารถก้าวข้ามจุดที่ตัวเองรับได้ไปได้อะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแต่ในแต่ละขั้นที่ก้าวข้ามไปได้มันก็มีฉากให้เราเล่นเยอะขึ้นสำหรับนักเขียนที่เขียนนิยายแนว
อือหือ อืม
NC โดยเฉพาะหรือ erotic โดยเฉพาะเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนที่รับได้กว้างมากทำให้เขา
อืม
สามารถไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจในการเขียนอะไรบางอย่างที่มันดูแบบไม่ get idea เขา
จริงมันก็ยากนะกับการเขียนนิยายที่มีแต่
ใช่
NC อ่ะมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งเลย
มันคือฉาก มันเป็นฉาก action นะคะน้อง <laughs> คือมันก็ไม่ใช่นักเขียนทุกคนที่เขียนฉาก action ได้ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือถามตัวเองว่าตัวเองตีความคำว่าเรื่องบนเตียงยังไงมุมมองความชอบขีดจำกัดของเราได้แค่ไหนพอได้สองคำตอบพอได้สองคำถามคำตอบของสองจากสองคำถามนี้แล้วอะถึงไปศึกษางานที่มันใกล้เคียงกับความชอบของเราหรือ ใกล้เคียงกับการขอบเขตที่เราสามารถเขียนได้จากนั้นก็ถึงจะมาเริ่มเรียงซีนนะคะแล้วก็เขียน
Action reaction ว่าจะเข้าทางไหนออกทางไหนขยับตัวแบบไหนอืม
action ใช่ทางไหนเอาทางไหน ใช่บอกว่ามันแค่ไหนพอเสร็จปุ๊บว่าเขียนเสร็จปุ๊บอะก็ต้องอ่านทวนเหมือนเนี่ยปกติแล้วก็อาจจะต้อง ทดลองโพสให้คนอื่นอ่านเพื่อหา feedback เพื่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ก็จะรู้สึกว่าอย่างทุกคนก็จะ feedback ไปได้
อืม
ก็โดยสรุปก็คือประมาณนี้ก็มีอะไรคำถามเพิ่มเติมก็ comment ใต้คลิปนะคะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับ1คือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด follow นะคะหรือกด be supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่2คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ IG ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง IG เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้ง3ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง3ช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง3ช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ